ปลอมเป็นหมอโจมตีโรงพยาบาลไอซิสยังต่ำได้อีก มีผู้เสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บจำนวนมาก หลังผู้ร้ายพกอาวุธปืน ปลอมตัวเป็นแพทย์เข้าโจมตีโรงพยาบาลแห่งหนึ่งใน AFGHANISTAN การโจมตีที่โรงพยาบาลทหารซาดาโมฮัมหมัดดวดคานในกรุง KABUL เริ่มต้นขึ้นเมื่อเช้าวันพุธ เมื่อมือระเบิดพลีชีพได้จุดชนวนระเบิดด้านนอกทางเข้าของโรงพยาบาล มือปืนอย่างน้อย 3 ราย ได้ปลอมตัวเป็นแพทย์เพื่อเข้าไปภายในอาคาร พร้อมอาวุธปืน AK-47 และระเบิดมือ ก่อนที่จะเริ่มการกราดยิง สมาชิกของกองกำลังรักษาความปลอดภัย รีบรุดไปยังโรงพยาบาลที่เกิดเหตุ ก่อนที่การยิงต่อสู้นาน 6 ชั่วโมงจะเริ่มขึ้น มือปืนทั้ง 3 ถูกยิงสังหาร ในขณะที่มีเหยื่อเสียชีวิตกว่า 30 ราย และมีผู้ได้รับบาดเจ็บอีก 50 ราย ไอซิสได้ออกมาประกาศว่าเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังการโจมตี ประธานาธิบดีอัชราฟ คานีของ AFGHANISTAN ได้ประณามการโจมตีครั้งนี้ เขากล่าวว่าไม่ว่าจะสำหรับศาสนาใด โรงพยาบาลถูกยกให้เป็นสถานที่ต้องห้ามสำหรับการโจมตี โรงพยาบาลทหารแห่งนี้ตั้งอยู่ตรงกันข้ามกับสถานทูตสหรัฐในกรุง KABUL ซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีการรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวด